สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheewit he wang ทำไมถึงต้องพูดเบาหรอ ก็เพราะว่า อยู่ในโรงแรมหรู5ดาววันนี้ มากิน เลี้ยงปีใหม่กับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม Grand Hyatt Erawan ตรงแยกราชประสงค์ทุกคนก็ มากินที่ห้องอาหาร The Dining Room เป็น International Buffet อีกแล้ว ก็คือกินฉลองคืนข้ามปีไปเลยอย่างงี้ ปีใหม่นี้ก็มากินจัดสักที ให้มันแบบจัดเต็ม เดี๋ยวพาไปดูรายอาหารต่างๆ แล้วก็ชิมให้ดูนะว่าที่นี่แบบรสชาติอาหารโอเคไหม เราก็ไปกินมาหลายที่แล้ว ถ้าทุกคนที่แบบเคยตามเราอะไรเงี้ย ก็คือน่าจะเห็นแล้วว่าเราไปกินมาหลายโรงแรมละ นี่ก็เป็นโอกาสอีกหนึ่งครั้งที่ได้มาลองที่ Grand Hyatt Erawan ห้องอาหาร The Dining Room นะครับ แต่ตอนนี้เหงามาก เพราะว่า เป็นคนเดียวที่บ้านอยู่ในพื้นที่อะนะ ก็คือโต๊ะ 12 คน มาคนเดียวไปเลยสิจ๊ะ แต่โต๊ะวิวดีมากเลยอ่ะ เห็นข้างหลังด้วยเห็นไหมทุกคน โอ้ยเพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว โอเค เดี๋ยวไปกินกันเลยดีกว่า
เรามาเริ่มกันที่ cold seafood หรือว่าซีฟู้ดแบบเย็น ก็จะมีกั้งมีกุ้งต่างๆ แล้วก็มีหอยบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ก็เป็นโซนอาหารญี่ปุ่นซาชิมิซูชิ ถ้าหาไม่เจอว่ามีอยากกินอะไรเพิ่มเติมสั่งได้ที่เคาน์เตอร์มีเชฟญี่ปุ่นคอยทำให้จ้า และนี่ก็คือบิสกิตกับซุปปูอร่อยมากๆ อันนี้สุดยอด ต่อไปก็จะเป็นพิซซ่า โซนเนี้ยก็จะเป็นเหมือนโซนแบบ western food อะนะ อันนี้ก็เป็นไก่ม้วนต่างๆ กระแตง จะบอกว่ากระแตงดีเลิศเลิศมาก ฉันชอบสุดๆ นี่แล้วก็จะมีแบบอะไรที่เขาทำสดอย่างเช่นเนื้อ beef sirloin อันนี้คือฉันกินไป2ชิ้นใหญ่ๆ My God มันคือสวรรค์ในปาก และนี่ก็คือ Station Pasta ที่ฉันกำลังสั่ง Pasta Olio นะจ๊ะ นี่นางก็ทำให้ ตรงนี้อาหารไทยและก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดสดๆร้อนๆ ผัดไทยที่เพิ่งผ่านออกมาจาก ข้างในครัว ส่วนตรงนี้เป็น station หอยนางรม จะบอกว่าไอหอยนางรมที่เป็นอันเนี้ยเจลลี่ โชยุอร่อยมาก อันนี้อร่อย confirm ต่อไปก็นี่ก็คือกุ้งนึ่งมะนาวนะจ๊ะ กุ้ง freeze นึ่งมะนาวนะจ๊ะ คือฉันก็ไม่กินหรอกจ้ะอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ ดิมซำซาลาเปา ก็บอกว่าไม่ได้ตักอีกเหมือนกันนะ เพราะเราเน้นเนื้อเราเน้นกุ้ง งานนี้เราเน้นเนื้อเราเน้นซีฟู้ดแต่ติ่มซำก็ดูหน้าตาโอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ไปดูตรงนี้เป็นเหมือนแบบพวก cold salad นะ ของแบบประเทศต่างๆ เราชอบอีมอสซาเรลล่ากับอี tomato มากเลย นี่ก็เป็นลาบเป็นส้มตำแบบเป็นสลัดแบบเย็นๆของไทยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่กินแซ่บๆ อันนี้คือโซนที่ต้องกิน นี่คืออาหาร อินเดีย อันนี้มาซาลากุ้ง ต่อไปก็เป็น chicken tikka อันนี้อร่อยมาก อันนี้ฉันก็กินนะจ๊ะ แล้วก็ข้าว แบบอินเดียแน่นอน เปิดมาคือข้าวหมกนะจ๊ะ อันนี้โซนแบบ Middle East คือของโปรดของฉันฮัมมูสจิ้มกับขนมปัง แล้วก็มีผักเคียงต่างๆ อร่อยสุดๆฮัมมูสก็คือยังไงก็ดี เป็นอาหาร healthy ด้วย และนี่ตรงกลางนี่เป็นโซนอาหารไทยกระเพาะปลาคือดีเลิศที่หนึ่งข้าวตังมีทุกโรงแรมเหมือนกันเลย แล้วก็อันนี้หมูผัดพริกหยวก แล้วก็มีปลา ทอด แล้วก็อันนี้ข้าวผัดต้มยำนะจ๊ะ อร่อยเหมือนกันแซ่บอยู่ อาหารที่นี่ถือว่าอร่อยนะทำได้ดี แล้วต่อไปก็จะเป็นโซน cold cut นะคะที่มากับพวก Parma ham แล้วก็ชีสต่างๆนะจ๊ะ แล้วก็ จะบอกว่ากินชีสตัวนี้ไป goat cheese เนี่ยก็คือเธอคืออร่อยนะแต่กลิ่นแบบตีจมูก โอ้เราก็มาถึงโซนของหวานทุกคน เราจะบอกว่ามันคือสวรรค์บนดินชัดๆ นี่คือเจลาเต้ที่ทางโรงแรมทำเอง ฉันกิน passion fruit กับ ราสเบอรี่ไปคือเปรี้ยวสุด นี่ช็อกโกแลตต่างๆนะ อันนี้ฉันก็กินกินเยอะด้วยกินหลายชิ้นด้วยช็อกโกแลตคือดีเลิศเลิศมากช็อกโกแลตอันเนี้ยฉันชอบ อันนี้อาหารขนมไทยนะจ๊ะ ทองหยิบทองหยอดต่างๆ มีโซนฟองดูเหมือนกันทุกโรงแรม เอาผลไม้เอามาร์ชเมลโล่ไปเคลือบในช็อกโกแลต fountain อันนี้ อันนี้คือ pineapple pineapple คือบางกรอบที่เด็ด บอกเลยที่เด็ดนะ แล้วก็อันนี้เค้กมูสต่างๆที่เขาจัดมาแบบ portion เป็นคำๆแล้วก็อร่อยทุกอย่าง เรากินไปประมาณ 3 อย่างในนี้นะ ก็จะมีกินไอตัวช็อกโกแลต กินตัวราสเบอรี่มูส กินตัว hazelnut ไปนะจ๊ะ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ไม่ผิดหวังกับแบบมาตรฐานโรงแรม 5 ดาวนะ จะบอกเลยทุกคน ของหวานที่นี่คือทีเด็ด แต่เราจะบอกว่า โซนขนมไทยต่อไปนี้คือที่สุดแล้ว อันนี้คือบัวลอยขนมโคเธอที่อยู่ในน้ำกะทิคือที่เด็ดเด็ดที่สุดใน station นี้แล้ว
ดูก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับทุกคนอย่างนี้
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวเร็ว
พูดเองใจครับ
Enjoy นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหน
เอ็มใจ
ที่โรงแรม
Enjoy ที่โรงแรมชื่ออะไร
ไม่รู้ ไอ้ให้เอราวัณ
ไฮแอทเอราวัณ ใช่ มากินบุฟเฟ่ต์เนาะ
มากินบุฟเฟ่ต์มากินบุฟเฟ่ต์
นี่เดี๋ยวเราไปตักมาแล้วก็คือเนื้อ นี่มีคนมารีวิวด้วย ไม่เขินกล้องเลย
ไม่เขาเป็นใครแล้วใครเป็นเจ้าของแบรนด์ชิวอีนะ
เก่งมาก ใครเป็นเจ้าของ อุ้ยเป็นเจ้าของแบรนด์เลยเหรอ
โอ้นี่เจ้าของแบรนด์นี่ไง
ซอ
ตัวจริงนะ
ตัวจริง
เอาเราเอาหลานไปนั่งที่นั่งตัวเองแล้วเราก็เริ่มกินดีกว่า เราเริ่มกินจากพาสต้าที่เราไปสั่งมาที่ station พาสต้า fettuccine olio and bacon นะจ๊ะ คือ favorite pasta of all time นะครับ แล้วก็กินเข้าไป จะบอกว่ามันคือเครื่องถึง olive oil ตีจมูกขึ้นมาพริกแห้งบวกกับน้ำมันเบคอนนัวในปาก My God ทุกคนมันว้าวมาก ต่อไปเราก็จะทานเนื้อ ไอตัว beef sirloin คือเราไม่รอแล้ว อันนั้นคือที่สุดของทุกบุฟเฟ่โรงแรมที่เราไป โรงแรมไหนเราไปเราต้องจัดจานเนื้อก่อนเลยให้เชฟหั่นมาให้ at least two จ้ะ at least two เท่านั้น ต่อรอบด้วยนะ อ่ะ เร็วๆ กินเร็วๆ กินเข้าไป อ้ำอ้ำเร็ว อ้ำครับ อ้ำเธอคือมันติดมัน คือมันละลาย ความเนื้อละลาย แกเข้าใจป่ะ แล้วแบบ medium rare มาแบบแดงๆ คือของโปรดของฉัน มันคือสวรรค์ เดี๋ยวให้ดูเนื้ออีกรอบนะ ว่ามันน่า eat ขนาดไหน อ้าวดูกันทุกคน ดูสิมีมัน เนื้อถูกต้องทุกอย่าง แล้วราดเป็นซอสแบบ pepper sauce มาด้วยนะครับ ตัดกันมาก อันนี้คือ สลัดที่บอกเป็นมอสซาเรลล่ากับมะเขือเทศนะ อร่อยมาก คืออันนี้ก็คือสลัดของโปรด ที่เราจะชอบมากๆเลย คือมัน fresh มัน refresh เราได้ดีมากเลยทุกคน ต่อไปเราจะกินอะไรอ่ะ นี่เราก็ลืมไปแล้วว่าแบบ เออเราตักอะไรต่อจากสลัดอ่ะเนาะ ไหนขอดูซิ อ๋อ gratin อุ้ยเอา gratin เข้าไป gratin ก็คล้ายๆ แบบอะไรที่เอาไปอบชีส มีแบบแมกโรนี มีเบคอน มีเนื้อนู่นนี่นั่น อร่อยมาก แล้วนี่ที่นี่คืออันนี้คือไฮไลท์ ก็คือปูทะเลนึ่ง เราสามารถออเดอร์ได้จากโต๊ะบอกพนักงานเลย ก็คือเดี๋ยวเขาเอามาให้ และอันนี้ก็คือสั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันนะ เราก็ไม่ใช่สายปูเท่าไหร่ แต่ก็กิน จะดูว่าความสดขนาดไหน ก็ชอบกินกล้ามเลยเพราะว่ามันกินง่ายสุดแล้วแหละ ในส่วนตัวของปูนะ นี่ขนาดกินง่ายแล้วนะดูท่าทางกินของเราสิมันน่าอายไหมเรานั่งกินอยู่ที่โรงแรม5ดาวนะ ทำไมใช้มือล่ะก็ทำไมล่ะก็จะใช้อ่ะจะบอกว่าสด fresh แล้วก็เนื้อหวานมากๆนะปูทะเลไม่ผิดหวังโอเคคุณภาพอาหารที่นี่ใช้ได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปนี่คือกระเพาะปลา เราไม่ได้หวังอะไรมากกับจานนี้นะแต่พอได้กินเข้าไปเท่านั้นแหละแกเอ้ยมันคือกระเพาะปลาเยาวราชแบบ5ดาวจริงๆคือมันนัวมันลื่นมันโล่งคอมันคล่องคอ จะบอกว่าแบบ very fast deep to throat เลยจ้ะ ต่อไปนี่ก็คือนี่ก็อีกจานหนึ่งที่ถือว่าเด็ดมากอันนี้คือเราคัดตัดมาเฉพาะไอจานเด็ดๆที่เราชอบแล้วนะอันนี้คือหอย นางรมสด แล้วข้างบนเป็นเจลลี่ยูสุอุ้ยเราเซอร์ไพรส์มากไม่เคยกินมันเย็นมันฉ่ำแล้วมันก็ หวานยูสุมากแล้วก็อันนี้ก็คือ พาสต้าอีกแล้วคือเรามันต้องใส่แป้งอะต้องกิน carb อะนะอันนี้ก็คือเฟตตูชินี่โบโลเนสเนื้อนะจ๊ะซอสเนื้อนั่นเองก็ถือว่าทำดีไม่พลาดอีกแล้ว station นี้ฉันภูมิใจมากจ้าอุ love จ้า อันนี้คือ station ญี่ปุ่น California roll คืออันนี้ต้องไปออเดอร์กับเชฟนะเชฟเขาจะทำให้พิเศษคือแบบแกมันอร่อยมากอันนี้เรากินไป3ชิ้นเราขอบอกตรงนี้เลยว่าเราเดินไป3รอบสั่งทีละรอบรอบละชิ้น เพราะว่ามันเซอร์ไพรส์มากแกดูจากหน้าเราได้นะมันว้าวมันซ่ามันอะโวคาโดมันนัวมันไข่กุ้งมันปลาดิบอยู่ข้างในโอ้ยมันมายองเนสนัวอยู่ในปาก love มากครับ แล้วก็มาถึงของหวานแล้วตัดภาพตัดเร็วมากเลยเพราะว่าฉันเน้นกินไม่เน้นถ่ายงานนี้ อันนี้คือแบบ hazelnut mousse นะจ๊ะ นี่ที่มันอยู่ระหว่างกลางของตัวแบบพายแป้งพายก็คือมีความหอม hazelnut มีความมันมีความหวานมันถูกต้องถือว่าเป็นของหวานที่อ้วนถูกต้องถูกเลยอันนี้ฉันชอบอะไรที่แบบเป็นรสชาติของ hazelnut คือจริตได้โอเคครับ และอันนี้ก็คือไอติมเจลาเต้ที่เราไปตักมานะจ๊ะเป็นรสราสเบอร์รี่กับ mango passion fruit จะบอกว่ามันเปรี้ยวแบบดูหน้าสิโอ๊ยเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำลายแตกนี่ขนาดมาพูดตอนนี้มาพากใหม่นี่ยังน้ำลายแตกเลยยังจำได้เลยมันเปรี้ยวมากแต่มันดีมากมัน refresh ความกระหายทุกอย่างนะ ความเลี่ยนทุกอย่างที่ผ่านมาที่การกินคืออันนี้จานนี้ refresh เลยดีมากฉันชอบนะจ๊ะมีความสุขมีความสุขสั่นหัวสั่นหัวนึกว่าอินเดียโอ้ แล้วก็อันนี้คือข้าวเหนียวมะม่วงบอกตรงๆว่าข้าวเหนียวคือดีไอตัวข้าวเหนียวมูนคือดีเวอร์แต่มะม่วงที่ฉันได้กินมานั่นก็คือมะม่วงสุกดูเหมือนจะหวานฉ่ำแต่มันก็คือเปรี้ยวจี๊ดเดี๋ยวดูหน้าฉันกินมะม่วงนะ ฉันจะ fake ไหมอ๋อหน้าฉัน fake จ้ะก็คือทำเหมือนอร่อยคืออร่อยข้าวเหนียวมูนนั่นแหละแต่มะม่วงอ่ะเปรี้ยวเห็นไหมฉันกินมะม่วงไปชิ้นเดียวเอง และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับกับการที่ไปกินคริสต์มาสดินเนอร์กับเพื่อนๆนะก็ขอโทษด้วยที่งานนี้ไม่ค่อยได้พูดอะไรเท่าไหร่ต้องมาพากย์เองเพราะว่าแบบไปนั่งกินแล้วก็แบบมีผู้ใหญ่ด้วยนะทุกคนต้องเข้าใจเรานิดนึงแต่เราก็อยากจะเอา experience นี้มาให้ทุกคนดูด้วยนะครับก็เลยถ่ายมาแล้วเอามาพากย์เองดีกว่านะก็จะบอกว่าสิ้นปีแล้วหมดธันวาปี 2023 แล้วทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเราจะขออวยพรนะให้ปีนี้ผ่านพ้นไปได้แล้วนะทุกคนปีหน้าก็ขอให้ทุกคนแบบเฮงๆกันนะเริ่มต้นปีด้วยสิ่งดีๆได้รับสิ่งดีๆเจอคนดีๆด้วยกันนะครับมีเงินมีทองไหลมาเทมานะเดี๋ยวคอยดูว่าไม่รู้ว่าอันนี้จะเป็นคลิปของสุดท้ายของปีนี้หรือเปล่าแต่เราจะขออวยพรที่ท้ายคลิปนี้ว่าสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วเจอกันปีหน้ากับปีมังกรทองนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Cheewit he wang ด้วยนะแล้วเจอกันนะครับกับคลิปปีหน้าบอกเลยว่า เดือนแรกก็ปังแน่นอนจ้า